มาดูความคืบหน้าของ การ ปรับปรุงโรงเรือนนะครับ ให้เป็น โรงเรือนระบบปิด นะครับ ตอนนี้ เรากำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุง เพดาน นะครับ ให้เป็นอุโมงค์ลมในส่วนของ ด้านบน นะครับ ซึ่งก็จะมีการ ติดตั้ง โครงเหล็ก แล้วก็เส้นลวดสานกันให้เป็น ตาข่ายนะครับ จากนั้นก็นำ พลาสติก นะครับ ตามที่เราต้องการ ก็คือมันจะมีสีขาว สีใสกระจก สีใสขุ่นฝ้า นะครับ แล้วก็สีดำ นะครับ แต่เนื่องจาก คอกหมูเป็น สถานที่ที่ต้องการแสงสว่างนะครับ เพื่อให้พ่อพันธุ์ ได้มีเวลาในการรับแสงที่เพียงพอนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อ การ คึกคัก นะครับ ในการเจริญพันธุ์ ครับเราก็เลือกใช้ พลาสติกที่เป็นแบบ ใสทั้งหมดนะครับ เพื่อให้แสงเข้าได้ เต็มที่นะครับ โครงฝ้าจะมีมาจนถึง ทุกตารางนิ้วนะครับ บริเวณหลังคา จนถึงด้านที่จะปิดนะครับ ส่วนที่ ต้องเก็บรายละเอียดก็คือส่วนที่ต้องเข้ากับโคนเสา นะครับ เนื่องจากเราต้องมีการ ตัดแต่งให้เข้ารูป แล้วก็ติดกาว ให้รวบโคนเสา และพลาสติกเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ จะต้องใช้ความละเอียดละออนะครับ และใช้เวลานานนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ เราจะมีโครงฝ้า สำหรับเป็นอุโมงค์ลมด้านบน เสร็จเรียบร้อยนะครับ พัดลมก็ ดำเนินการติดตั้ง ชุดควบคุม ส่วนเซ็นเซอร์ นะครับ ก็จะ เอาไปวางไว้ที่ด้านหน้า cooling pad ประมาณ 5-6 เมตรนะครับ เพื่อเป็นตัว วัด อุณหภูมิก่อนที่จะ สั่งให้ปั๊ม ลดน้ำ cooling pad นะครับ เพิ่มความเย็นเข้ามานะครับ อันนี้คือกลไก พ่อพันธุ์ก็จะ สบายขึ้นนะครับ เพราะว่ากระแสลมมันจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ การระบายอากาศก็จะดี การปรับอุณหภูมิก็จะ สม่ำเสมอนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืน นะครับพ่อพันธุ์ก็จะได้ไม่มีปัญหากับ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ นะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนต่อ ในการลงทุนเพื่อ ป้องกันโรคส่วนหนึ่ง นะครับ และก็เพื่อเพิ่มผลผลิตส่วนหนึ่ง นะครับ อันนี้คือ ส่วนที่ปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับ ส่วนด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นม่านนะครับม่านยาวตลอด 44 เมตรนะครับโดยใช้ รอก นะครับชักขึ้น นะครับถ้าเกิดไฟดับ ก็จำเป็นต้องเอาลงนะครับแต่มุ้งก็ยังคงสภาพไว้ เนื่องจาก มันก็จะอยู่ด้านใน นะครับ ส่วนม่าน PVC ใสกระจกอยู่ด้านนอก นะครับเวลาเอามุ้ง เอาพลาสติกลงนะครับเอาม่านพลาสติกลงจากปัญหาเช่นไฟดับ นะครับมันก็จะทำหน้าที่ในการกัน แมลงวันกันยุงได้ต่อไป นะครับดังนั้นเป็นโครงสร้างส่วนเสริม นะครับไม่ได้ เอาออกนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นผลดีที่ เราได้วางรูปแบบไว้รองรับ นะครับแค่ต่อเติม ฝ้าเพดานเพิ่มขึ้น นะครับ ด้านข้างเราก็จะมีแนวในการรับมุ้งอยู่แล้วนะครับ ก็จะพอดีเสริม ลวด เข้าไปอีกนะครับก็จะกลายเป็นแนวรับกับ ผ้า PVC นะครับเราใช้สีกระจกนะครับ เพราะต้องการมองเข้ามาด้านในให้เห็นตัวหมูเลย นะครับ แต่หลายคนก็บอกว่า ถ้าพลาสติกสีใสนะครับ มันอาจจะทำให้หมูที่อยู่ในคอกนะครับมีอาการตื่นตกใจ ได้ง่ายแต่หมูพวกนี้ มันชินแล้วนะครับชินกับการที่อยู่ใกล้คนไม่เหมือนลูกหมูนะครับ ถ้าเป็นลูกหมูก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้อง ปิดด้านนอกให้มิดชิดนะครับโดยใช้ PVC แบบ หนาขาวขุ่นนะครับไม่ใช่ขาวใสนะครับแบบ ผนังด้านข้างนะครับด้านข้าง เนื่องจากมันเป็นส่วนที่จะต้องต่อเติมนะครับ PVC ที่ขนาดพอเหมาะก็มีเฉพาะสีขาวขุ่นนะครับก็เลยกลายเป็น ส่วนต่อนะครับส่วนต่อที่ ระยะประมาณ60เซนติเมตรนะครับจากด้านบน ลงมาถึง ชายคานะครับนิดหน่อย นะครับตัวนี้จะมองไม่เห็นก็พอดีเป็น ตัวบังแสงแดดในช่วงเย็น นะครับ สำหรับม่านก็ จะหลดหัวท้ายนะครับยาว44เมตรนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นประตูนะครับตอนนี้ก็จะเป็นประตู คงจะต้องทำเป็นบานทึบนะครับเพื่อไม่ให้ลมเข้าตรงนี้นะครับ ช่องที่จะให้ลมเข้าก็จะเป็นช่องที่จะวาง cooling pad นะครับแล้วก็ให้น้ำ ลดนะครับเพื่อสร้างม่านน้ำให้อากาศไหลผ่าน นะครับตัวนี้ก็คือหลังจาก ที่เราดำเนินการเสร็จก็จะเอา cooling pad มาวาง นะครับแล้วก็ มุ้งตรงนี้เอาออกได้ นะครับอาจจะไปสร้างที่ด้านหน้าแทนนะครับเพื่อ ไม่ให้แมลงวันไม่ให้ พาหะนำโรคต่างๆเข้ามาเกาะ cooling pad ได้ นะครับมุ้งตัวนี้ ก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ อันนี้คือด้านหน้า นะครับจะสังเกตเห็นว่า พลาสติกก็จะคุมพื้นที่ทั้งหมด นะครับก็จะเหลือส่วนต่อ ที่จะต่อกับเสาเท่านั้นที่จะต้องปรับปรุงให้เรียบร้อยนะครับ เกือบเสร็จถือว่า ประมาณ 80-90% แล้วนะครับคิดว่าจะ ดำเนินการให้ แล้วเสร็จและสามารถเปิด ทดสอบระบบได้ ภายในต้นเดือนหน้านะครับไม่เกินวันที่3นะครับซึ่งทุกอย่าง ดำเนินการใกล้จะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ตามกระบวนการปรับปรุงแล้ว อันนี้คือแนวมุ้งด้านข้างนะครับ ถ้าดูตามรูปแบบเดิม ก็คือเราจะมีโครงสร้างเพื่อ รองรับมุ้งอยู่แล้วนะครับ พอเสริมส่วนที่เป็น PVC แบบ มัวนิดหน่อยนะครับเราก็จะ มี เหมือนกับ ชายคา ลงมาเป็นม่านนะครับแต่ส่วนที่จะ ใส่กระจกเข้าไปนะครับก็คือช่วง จากพื้น นะครับจากพื้นขึ้นมาก็ความสูงประมาณไม่ถึง2เมตรนะครับซึ่ง เรามี PVC ม้วนละ หน้ากว้าง2เมตร นะครับที่จะ ยืดออกนะครับได้ความยาว 44 เมตร นะครับตลอดความยาวของ โรงเรือน นะครับซึ่งส่วนที่ อยู่ด้านล่างชายคาก็จะ ยังคงเป็น สีใสนะครับใสกระจก มองเข้าไปเห็น สภาพภายในทั้งหมด นะครับ ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่จะ ป้องกันไม่ให้อากาศ ร้อนไหลเข้า นะครับโดยยอมให้อากาศเย็นไหลเข้าด้านหน้า ทางเดียว นะครับก็จะเป็นระบบอุโมงค์ลมความยาวเหมือนรถไฟ นะครับอากาศเย็นไหลตลอดโรงเรือน มาออกที่ส่วนท้าย โดยมีพัดลมส่งออกไปข้างนอก ครับอันนี้คือรูปแบบของ โรงเรือน ในระบบ ปิดนะครับที่สามารถปรับอุณหภูมิ ให้มีความสม่ำเสมอมากที่สุดนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งอุณหภูมิได้ และตั้ง เวลาการทำงานของปั๊มน้ำนะครับ ที่จะ ไปลด ก้อน cooling pad นะครับ ให้ ลม ที่ผ่านออกมานะครับ เป็นลมเย็น แล้วก็พัดลมก็จะทำหน้าที่ดูด ส่งออกไปด้านนอก นะครับ ภายในโรงเรือนก็จะเย็นสบาย อากาศ ถ่ายเทได้สะดวก นะครับ ซึ่งหลายคนก็กังวลเรื่องความชื้นนะครับ แต่เท่าที่ผู้มีประสบการณ์ใช้มานะครับ ไม่เคยมี ปัญหาเรื่องความชื้นในอากาศ ไม่มีปัญหาที่จะต้องใช้เครื่องวัด นะครับ เป็นระบบที่ง่ายๆนะครับ เราอาจจะมองเห็นปัญหาก่อนที่จะใช้งาน นะครับ แต่คนที่ใช้งานมา 10 ปีแล้ว นะครับ จนขึ้นโรงเรือนหลัง อื่นๆ เพิ่มเติมอีกนะครับ อันนี้คือระบบที่ รายย่อยนะครับ สามารถจับต้องได้ ภายใต้งบประมาณที่เหมาะสม กับการลงทุน เพื่อเพิ่มผลผลิต และการลงทุน เพื่อพัฒนาระบบ Biosecurity ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น